เด็กๆคะมาเจอกับคุณครูหวานอีกแล้วนะคะ เด็กๆคะพร้อมกันหรือยังที่จะทำแบบฝึกหัด ถ้าพร้อมแล้วนะคะ หยิบใบงานแบบฝึกหัดนะคะ ขึ้นมาเลย นี่เลยนะคะ 3 วิชา มีวิชาภาษาไทยนะคะ วิชาอังกฤษ แล้วก็วิชาคณิตนะคะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มวิชาแรกกันเลยนะคะ วิชาที่1นะคะเด็กๆคะเป็นวิชาภาษาไทยค่ะเด็กๆเด็กๆพร้อมกันหรือยังเอ่ยถ้าพร้อมแล้วนะคะ เปิดไปกับคุณครูหวานเลยนะคะ นี่เลยค่ะเด็กๆเด็กๆเปิดหน้านี้เลยนะคะ ก่อนอื่นเด็กต้องอ่านตามครูหวานก่อนนะคะปอไอไป แล้วก็อย่าลืมค่ะเด็กๆเขียนตามรอยประนะคะ ให้ครบทุกคำนะคะ แล้วก็อย่าลืมค่ะ3บรรทัดนะคะ ให้เด็กๆค่ะ ลองฝึกเขียนด้วยตนเองนะคะ เมื่อเสร็จแล้วอย่าลืมระบายสีให้สวยงามนะคะ แล้วก็เขียนชื่อของตนเอง ถ่ายรูปใบงาน ส่งมาให้คุณครูหวานกับคุณครูเปรี้ยวดูด้วยนะคะเด็กๆ วิชาที่2นะคะ เป็นวิชาภาษาอังกฤษนะคะเด็กๆ เด็กๆหยิบใบงานขึ้นมาเลยค่ะ แล้วก็เปิดพร้อมกับคุณครูหวานเลยนะคะ นี่เลยค่ะเด็กๆ เปิดหน้านี้เลยค่ะ เห็นไหมคะว่ามีคำศัพท์อยู่ 4 คำนะคะ เดี๋ยวเด็กๆนะคะ อ่านตามคุณครูหวานนะคะ คำที่1 dish dish แปลว่าจานนะคะ ต่อไปคำที่2นะคะ school school แปลว่าโรงเรียนนะคะ ต่อไปคำที่3นะคะ rabbit rabbit แปลว่ากระต่ายนะคะ ต่อไปคำที่4นะคะ police police แปลว่าตำรวจนะคะเด็กๆ อย่าลืมคัดตามนะคะคำศัพท์นะคะ แล้วก็เขียนตามรอยประให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็เขียนชื่อตนเอง ถ่ายรูปส่งมาให้ครูหวานกับคุณครูเปรี้ยวดูด้วยนะคะ วิชาที่ 3 นะคะ เป็นวิชาคณิตศาสตร์นะคะเด็กๆ หยิบขึ้นมาเลยค่ะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เปิดตามคุณครูหวานเลยนะคะ นี่ เปิดหน้าไหนนะ อ๋อ เจอแล้วค่ะ หน้านี้เลย เด็กๆคะ เขาบอกว่าจงเติมตัวเลขที่หายไปนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตารางช่องแรกกันเลยนะคะ มีตัวเลขอะไรคะเด็กๆดูสิ เลข 11 ใช่ไหมคะ และเด็กๆคิดว่าตัวเลขตัวต่อไปเนี่ยจะเป็นเลขอะไรคะ 12 เด็กๆก็เขียนเลข 12 ลงไปในช่องนี้เลยนะคะ มีเลข 1 กับเลข 2 นะคะ ต่อไปเป็นเลข 10 13 ค่ะ แล้วก็ช่องด้านหลังเด็กๆลองคิดดูสิคะว่าเป็นตัวเลขอะไร ถ้าคิดออกแล้วเติมใส่ลงไปเลยนะคะ แล้วก็เด็กๆก็ลองทำนะคะ ให้ครบทุกช่องเลยนะคะที่หายไป พอเสร็จแล้วปุ๊บ อย่าลืมเขียนชื่อนะคะ แล้วก็ถ่ายรูปส่งมาให้คุณครูหวานคุณครูเปรี้ยวดูด้วยนะคะ แล้วก็วันนี้คุณครูหวานขอลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่นะคะในวันพรุ่งนี้ค่ะเด็กๆ บ๊ายบาย